จะพาขึ้นภูไปดูกะหล่ำงดงามเลย
สวัสดีครับผมสุภกร กาญจนสุขจากวัดกรุงเทพครับได้ไปเที่ยวภูทับเบิกวิวสวยมาก
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงที่ภูทับเบิกสถานที่ท่องเที่ยวอันลือชื่อของเมืองไทยครับคนไทยเกือบทุกคนรู้จัก แต่ที่คนจำนวนมากไม่รู้คือภูทับเบิกเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องปลูกกะหล่ำปลีด้วยแม่และดูครับกะหล่ำปลีเต็มหลังรถเลย พี่ไม่กลัวรถหงายเหรอขนมาจะเยอะเลยอะ
เออไม่ใช่หน้าที่พี่ หน้าที่เมียพี่
เมียพี่เป็นผู้หญิงจะมีเรี่ยวแรงไปช่วยรถไม่ให้หงายได้ยังไง
โอ้เขาไม่ต้องช่วยหรอกแค่นั่งเฉยๆรถก็ไม่หงายแล้ว
เฮ้ยได้ยังไงอะ ฮะโอ้โอ้โอ้โหดู แม่จำมั่มกะหล่ำปลีดองถึงกับเอาเมียนั่งถ่วงรถข้างหน้าโอ้โหไม่เคยพบเคยเห็นเลยคนอื่นเนี่ยเขากลุ้มใจเวลาเมียอ้วนอันนี้ไม่กลุ้มใจครับแต่ต้องขุนเมียให้เมียอ้วนเอามาถ่วงน้ำหนักกะหล่ำปลีขุนให้มันอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นจะได้ขนส่งง่ายขึ้นง่ายขึ้นโอ้โห สุดยอดพี่คิดได้ไงอ่ะผัวก็ได้ขนของเมียก็มีความสุขกับการกินไม่ต้องยั้งสุดยอด
พี่จะถึงหรือยังอ่ะหนูหิวแล้วอ่ะ
โอ้ใกล้แล้วจ้ะเดี๋ยวถึงยอดแล้วพี่จะเลี้ยงหมูกระทะนะจ๊ะนะจ๊ะ
อ๋อโอ้พี่เอาหมูทะสามท่าเลยนะ
โอ้เอาไปเลย5 กระทะเอาไปเลยน้อง5 กระทะไปเลย
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามีวิธีถ่วงน้ำหนักรถแบบนี้อยู่ด้วย
อย่างนี้แล้วก็มีซะด้วยโอ้พระช่วยมีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆไม่รู้จะวิ่งหรือจะไปสิ่งสองใคร
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ได้เห็นรถขนกระหล่ำหนักมากเขาก็เลยได้ให้แฟนตุ้ยนุ้ยน่ารักนั่งถ่วงหน้ารถเพื่อไม่ให้รถบรรทุกหงายหลังเห็นแล้วน่ารักมากครับ
นอกจากเมียอ้วนน่ารักแล้ว ยังเป็นตัวถ่วงได้อีก ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะ
ขอขอบคุณคุณสุภกร กาญจนสูตรกรุงเทพมหานครเรื่องให้เมียนั่งถ่วงหน้ารถ